ครูตู้ และนี่แหละลูกศิษย์ครูตู้
ครูตู้สอนให้รู้จักคำว่าโน้ตบุ๊กกับเมาส์ที่ไม่ได้แปลว่าหนู ครูตู้มีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าทุกวัน
ครูตู้สอนให้รู้จักการทดลองใหม่ใหม่
ครูตู้ทำให้เรารู้จักเพื่อนใหม่ๆ
ใบไม้ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง
ครูตู้สอนให้เรารักความเป็นไทย
ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก ครูตู้ก็ไม่เคยหยุดสอน กว่าทศวรรษที่ครูตู้และโครงข่ายโทรคมนาคมของ ที โอ ที ได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท เป็นเครือข่ายขยายโอกาสทางการศึกษาไปสู่เด็กไทย ในโรงเรียนกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศอย่างเท่าเทียมกัน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน